ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันฮะ บอกไปน้ำลายไหลไปมันซอ
บ้าใบ นกเจ้าสิบินจะละกำปะคือนกเจ้า ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่
ก็พอกิน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพากันมาเก็บหน่อไม้นะครับ ที่เดิมนะครับผม กับนิวผมก็เจครับผม <laughs> เดี๋ยวมีพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้หน่อแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีรอยคนมาเก็บแล้วครับ
มีคนมาลักไปก่อน
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ดินมันก็ชุ่มๆหน่อย ก็คิดว่าหน่อไม้ก็จะขึ้นดี แต่พอมาถึงก็
หมดจ่อย
<laughs> ไม่เหลือแล้ว <laughs> เพราะว่าแถวนี้ก็มีบ้านคนนะฮะ ซุ้มหน่อไม้ก็มีหลายซุ้มอยู่นะครับ แล้วก็มีคลองน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับผม ช่วงนี้หน้าฝนก็มีน้ำครับ ปกติจะไม่ค่อยมีน้ำครับ จะเป็นของร่องน้ำเฉยๆ แต่นี้ หน้าฝนครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะครับ แถวนี้ น้ำก็ไหลมาฮะ
ทีนี้ไปเก็บเอา
วันนี้เรามากันสามคนนะครับ
เนี่ยมันเป็นห้อยซับเขาใหม่ๆเลยเนี่ย เนี่ยตอน
แสดงว่าเขาเจ้าเอาตันออสูงสูงมั้ง
นี่ต้นนี้กำลังขึ้น
แม่นบ่มันเป็นเหลือแต่ต่อมันบ่
บ่ว่าต้นนี้มันกำลังขึ้นนี่
เหลือแต่ต่อมั้ง เขาจะเอาไปแล้ว
แม่นบ่เขาก็ตัดเอาแล้วนิ้วนั่น
ใส่
นั่นเป็นห้อยใหม่ๆเลย
น่าจะเป็น ชาวบ้านแถวนี้นะครับเขามาเก็บเอาไปแล้ว
คุณไปรู้แล้ว
เรามาช้าไปสองก้าว
แต่พอพูดถึงมันดินดินมันดีมันก็สิขึ้น
<laughs> ดินมันร่วน
ข้าวเดียวกันไง
อืม หญ้าแบบนี้งามเนาะ
เอาไปให้วัว
อือ
เอาไปเลี้ยงวัว
อยู่บ้านเราปลูกเด้นี่ปลูกเอา ปลูกไอ้ ปลูกแล้วก็
ปลูกแล้วก็มาเกี่ยวเอา
นี่ มันก็ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ
เขามาเก็บเอา
นี่คุณเด็กสองน้อง แท็กซี่ก็กินได้อยู่
โอ้ยก็เป็นห้อยเขายางแตกเบิด
ครับ เอาตัวหยอดมันนั่งสิแล้ว เสียดาย
ตอนแรกเออมันมันโล่งๆเนาะ ได้สองหน่อครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่บ่มื้อนี้
เขาเอื้อนอย่างอุ้ยมอง
อุ้ยตอตอออกมา
อุ้ย
ตอตอตอมานี่ เจอตอครับ เจอตอแตนครับพี่น้อง <laughs>
มัน แต่มันที่
หนีก่อนโดนไปแล้วมั้งนะ
เอ้า มียามอง
เนี่ย
เจ็บป่ะ
บ่ล่ะ
มึงใส่พี่นี่
ครับนิวครับก็โดน เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้ครับแตนมั้งครับรังแตน
มันเป็นไอ้
เดียดเดียดบ่
อยู่ข้างใน
หายแล้ว
โอ้ยบ่มีดอกจ้ะ
เดี๋ยวต่อไปมันก็สิบวมแม่นบ่
แตนบ่
บ่รู้มันเป็น
แตนพี่
แมงใหญ่ๆแล้วก็ปีกเหลืองๆแหม
แตน
ไอ้
ดีนะไม่ไม่ต่อยเลย
ตัวแดงๆบ่
โอ๊ยขนลุก
เมียนครับ
มันก็สิบวมแน่ล่ะ
เดี๋ยว ใช้ละมีดเอามา
อ๋อมีหน้าล่ะมันถึงเหลือ <laughs> มีหน้ามันถึงเหลือตรงนั้นมันมีรังแตนนะครับ
หาสู่
บ่มีน่ะเห็นแต่ห้อยเขาเข้าไป
นิวก็โดนไปแล้วนะครับ
โอ๊ยขนลุก นิดหลาย
เฮ้ยนิว
ฮะ
เห็นห้อยรองเท้าเขาย่างเข้าไป นู่นน่ะเห็นว่าต้นนั้นเห็นเขาฟันใหม่ๆเลยน่ะ
เดี๋ยวอัน อุตส่าห์หาอัน
ฟังนั่นเขาข้ามไปได้อยู่บ่นี่
บ่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อทางนั้น
โดนแตนต่อยอะ
เป็นหน่อเขาเจ้า
รังแตนแตกนะฮะ
มันสิติ บ่แม่นฟังนั้นเขาเขาข้ามไปได้อยู่บ่
โชคดีนะมันไม่ไล่ต่อยเนาะ
บ่ของเขาเจ้า
บ่ ปวดบ่ล่ะ
บ่
มียามองเอายามองทาไว้
เดี๋ยวมันก็บวม
อันตอดมือบ่ปานใดอันตอดตานี่ติล่ะ
ดีนะมันไม่ไล่ตอดผม
เออ
ตากับปากนี่
อืม ไปปลายเขาเจ้าเอาเบิดล่ะ
อุ้ยแตนอุ้ยแตนแต่ยืนอยู่ม่องเก่าอ่ะ บ่เจ็บบ่นี่หรอ
อืมขนลุกซื่อๆเฮ้ยเดี๋ยวๆ
ขนลุก
บ่ท่านได้ปวด
สองหน่อ สามหน่อพุ่นเอ้ยหน่อนี้เอาไปแล้ว ถ้าได้ถึงเวลาปวดแม่นบ่
เออ
ปลูกผักคือสิเกิดดีเนาะ
เมื่อกี้คลิปก็ตัดไปนะครับเพราะว่า มันหมดเวลามันเต็มนะครับมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ
ออกปลายมันออกเดี๋ยวมันสิคัน มีอีกบ่ทางนั้น
บ่เห็น
ปกติอยู่ในดินก็งามซุเนาะเขาเจ้าเอาไปเบิดก่อน สองสามหน่อพุ่นน่ะ
พ่อไปก็น้อมงามเลย
เขาเจ้าเอาแต่อันที่เขาเห็นง่ายๆนั่นนะ
เออ
นี่เด็กนอนอยู่ อืมเสียงเอียงวิ่งๆ <laughs> ข้อยละเสียว
มือกล้องครับหิวครับ กินขนม <laughs> ก่อนแหวกก็เบิงเบิงเบิงแนเด้อ
โอ๊ยขนลุกอีหลีเลย นี่นอนนี่สุดบ่
<laughs> มันถ่ายดากก้นไปเนี่ย
ทางบ่พ้อเห็ดปวกแน่เนาะ
เออก็ยังว่าดินงามๆจังซี่น่ะสิเฮ็ดปวกนะ
หม้องที่เราไปเก็บมันสิขึ้นอีกบ่วะ เห็ดปวกอันนั้นน่ะนี่
เออแต่มันมีอันนั้นมันสิ
ปวกตาบ
เห็ดปวกตาบแหมคันฝนตกจั่งซี้เนาะ
กินอยู่ นี่นิว เออถ้ามัน
เดี๋ยวไปเบิ่งอัน กอแรกอยู่ติดกำแพงบ้านฝรั่งก่อน
อันนี้ครับเราจะมาดูเกาะสุดท้ายนะครับเกาะนี้มันจะติดกำแพงนะครับผม
เขาเจ้าเอาบักม่วงมาปลูกไว้
หึไปเอาหมากม่วงมาปลูกไว้
ไปลุ้นกันนะครับว่ามีหน่อไม้หลงเหลือให้เราเก็บหรือเปล่า
เขาเจ้าบ่
อันนี้
หน่อบักอย่างใหญ่สุด
อันนี้ต้นนี้หยังต้นบอนบ่
สองสาม แม่น เด้
มันกินบ่ได้บ่แม่นบ่
หน่อบักใหญ่
ได
นี่หน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่ง
ปุ่นข้างในมันมีอีกหน่อหนึ่งนิ้ว
อ๋อ
ข้างในก็มีอยู่ มันอยู่กันมันอยู่
พูดเด้ นี่เด้ตรงกลาง
อยู่กลางกลาง
อืมแสดงว่าเขาบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
พูดน่ะ สามสี่ห้าหน่อ
พอได้กินอยู่ครับ อันกอนี้นะครับ
หม้องนี้เขาเจ้าบ่กล้าเข้า
นี่กลางกลางนี่ก็มีนะนิ้ว
ครับ ป่าเห็ดปวกครับพี่น้อง เลาะเบิ่ง
อันนี้คือมาป่าเด้อค่ะมาหาเก็บเห็ด
สิมีบ่ เพราะว่ามันเคยออกเห็ดปวกตาบ เนี่ยเลาะหาแถวนี้เบิ่งก่อนข้างนอกข้างนอก
เห็ดปวก
นี่ครับ เราไปค้นหาเห็ดปวกกันนะครับผม เห็ดปวกเขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเห็ดโคนเนาะ ฮะ
อุ้ยอันนี้แม่นบ่นี่บ่แม่น
บ่
คือรกแท้
บ่เชื่อ ไอ้
ก่อนเด้อ
เห็ดปวกตาบไปแถวนาสิมีเห็ดอัน
ข้าม อันนี้เห็ดพิษบ่
ปวกน้อยแหน่
เป็นตามีอยู่บ่
แต่ว่าพูดถึงว่าดินงามๆจั่งซี้เป็นตามีหลายแฮง
แต่นี่มันเหมือนเอ่อกองปลวกเนาะ
อืม
มีบ่เนาะ
นี่เลยค่ะ
มาลุ้นนะครับว่าจะมีให้เราเก็บหรือเปล่าครับ มีร่องน้ำอีกแล้ว
มีก็สร้างอยู่ ขอจักสิบดอกแหน่พอได้ป่น
โอ้ยมาหา
อันนี้เห็ดอะไร
มาหาเห็ดปวกตาบ
อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อันนั้นเห็ดอะไร
โอ้แถวนี้บ่ที่เจ้ามาพ้อ
แม่นครับ ผมนะ สอดลงไปใต้ถุน มาเด้อสิ
โอ้หมุดป่าหมุดดงเด้อค่ะ
มาแม่
ตากล้องใกล้เห็นป่าแล้วไม่ค่อยกล้าเข้านะครับเพราะว่า
โอ้ย
ตากล้องเป็นคนขี้กลัวครับ
ตัดตัดโทษ
แต่ก็ไปครับ
น่าสิมีเห็ดปวกแต่น้อยนำเนาะ
เพราะว่า เรามากันสามคน
เบิ่งที่หลังเบิ่งดินน่ะนุ่มตุ่ม
เออดิน
โอ้ยนี่ฝนตกหนักแน่เลยเนี่ย ทางน้ำไหลมานะฮะ
มื้อนั้นนั่นที่อายุห่างนะเขาไปรอแถวนี้นะ คือว่ามันเกิดแค่สองเทื่อมันบ่เกิดอีก
แต่ว่าคันมันเป็นอันนั้นอยู่แล้วมันก็สิเกิดขึ้นแล้วนี่
เป็นตาไอ้นี่
น่าจะมีให้เก็บหน่อยเนาะ
เป็นตามีเห็ดปวกจิกเนาะ
เด้อค่ะ
นะครับ ที่นี่กับนิวก็ เป็นด่านหน้าครับไปสำรวจนะฮะ ผมก็จะคอยเดินตามหลังไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เห็ดอะไร น่าจะเป็นเห็ดกินไม่ได้ เดี๋ยวตามไปครับ กล้องก็จะสายๆหน่อยนะครับ มือสมัครเล่นนะฮะ
ออกไปข้าง
ไปเดินดูดูเลย ไปทางไหนล่ะบัด
สิ่งที่เรามาค้นหาก็ยังไม่เจอนะครับผม
ปกติเขาก็มาอยู่ห้องนี้ ทางตรงทาง
โอ้นี่ถูกเชื่อเยอะมากเลยบ่ เห็นบ่เนี่ย
ไป นี่นะ
นี่นี่นี่ เห็นบ่
แม่นอยู่บ่
เพราะว่ามันเครือยานาโอ้บ่แม่นใบสิหา
บ่แม่น
มันไปทางไหนล่ะ
น่าน่าทางนี้
ครับ
คือบ่มีอัน
เหมือนมาผจญภัยเลยครับ
ต้นอะไรอิหยังก็ล่ะ มาพี่ควรแหม
ช่วงนี้ Pattaya ก็รถติดหนักมากครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับผม ก็คนที่ขับรถยนต์นะครับผม เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เพราะว่ารถติดจริงๆครับผม ช่วงนี้ อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเบื่อ
เห็ดพิษ เห็ดเบื่อ เด้อลูกหลานมาหาเห็ดเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ขออนุญาตเข้าป่านะครับ ขออนุญาตมาหาเห็ดนะครับ
เหยียบหมองใดบ่ถือบ่งามก็ลูก ขมาลาโทษ
เราเจอแต่เห็ดที่มันกินไม่ได้นะครับผม
ดินงามแฮงเนาะอยู่
ออก สีเข้มๆ
นาสิ
เป็นแต่อันเห็ดปวกน้อยน่ะเกิดเนาะ
นาสิขึ้นแบบสุกู
จิ้มเอาจิ้มเอาเลยเนาะ
อืม
นี่ฮะ เรายังไม่เจอเห็ดที่เราต้องการนะครับผม
อันนี้ต้นนี้ยังดอกแค่บ่นิ้ว
อืม กล้องก็ส่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า
แค่ปลาบ่
ค่อนข้าง <coughs> เถาวัลย์เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราเข้ามาในป่า
นี่ที่แห่งแห่งเป็นตะเกิดหลายเนาะ
เนาะน้ำขังขา
แม่น ดิน
เป็นเห็ดที่เรากินได้เนาะ แต่มันกินไม่ได้
ที่ตรงนี้ห้อยเห็ดเพาะแม่นบ่นี่
แม่น ระวังเด้อเจนี่
ตกใจเบิดเลยพี่เนี่ย
นิ้วดึงอยู่ทั้งผุนมันสาวใส่กันผีเบิดเลย
อาติ
โป๊ะเลยเด้นี่ <laughs> ข้าแต่เนี่ยมันกลม เป็นกลุ่มปลาหมองไว้หมองมันเนาะ
อันนี้เราก็ออกมาจากป่าแล้วนะครับพี่ อันนี้คือป่าที่เราเข้าไปหาเห็ดปลวกกันนะครับผม
ไปทางไหน
ไม่ได้เห็ดสักดอกเลย เพราะว่ามีแต่เห็ดที่เรากินไม่ได้ อันนี้ทางน้ำไหลนะฮะ อันนี้ก็คือหินนะครับผม ที่น้ำมันกัดเซาะมันไหลผ่าน ก็สวยไปอีกแบบนะครับ อันนี้ป่ามันนะฮะ เบิ่ง ดูรอบๆนะครับผม อันนี้ออกจากป่าแล้ว อันนี้เราจะพากันไป หาเห็ดผึ้งขมนะครับ หรือว่าเห็ดยูคานะครับผม จะอยู่
เห็นว่า
อีกที่หนึ่งนะครับ ต้องขับรถไปอีกสักพักก็ถึงครับก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่
น่าเรื่องๆอ่ะที่ลวกกินได้น่ะ
โอ้ที่เป็นช่อๆนั่นบ่
ไอ้ที่หน่วย เออที่หน่วยมันเขียวๆแหลมๆน่ะ
มันเป็นจังซี่บ่
แม่นน่ะลวกกินได้นั่นน่ะเขาเอิ้นดอกอิหยังวะ
อะไรเหรอ
ที่เขาขายเป็นกระจาดกระจาดในตลาดเนาะ
เออ
ใช่เหรอพี่
มันแม่นอันนี้อยู่บ่นิว
ดอกสลิดหรือดอกขจรหรือเปล่า
บ่แม่นนะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะกินได้นั่นน่ะนะ
ไม่ได้
ได
ดอกขจรมันเป็นต้นใหญ่ๆบ่
้
ดอกกระจรมันจะอีกแบบนึง
บ่แม่น
นี่ครับก็ยืนเถียงกันนะครับว่า
ค่ะ
ดอกกินได้หรือไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ลมเย็นสบาย ทางนั้นก็ฟ้าครึมๆฮะ
เอาอยู่นี่พูดถึงไสพูดไสเอาหญ้ามัน อยากเขาไผเบิดเลย
นี่ครับมาตามพี่นีกับนิวไปนะฮะ ภารกิจหาเห็ดปลวก <laughs> ก็ล้มเหลวนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดผึ้งขมกันนะครับ หรือว่าเห็ดยูคากันนะครับ ผมอีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีนะครับ ที่สูงเนาะพี่สวยเนาะ
อืม
ผมชอบเนินที่เนินอย่างนี้แหละ
ค่ะ พากันไปเลาะหาเห็ดผึ้งขม
ป๊าดมันวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย
เออ เห็นภูเขาพุ่นอ้อมไปเบิดเลยพุ่นน่ะ เห็นฮอดเขาแกะสลักนะพี่นี่ข้างหลังพุ่นน่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเราจะพากันมาเก็บเห็ดผึ้งขมนะครับ เห็ดยูคานะครับ
ว่าที่เชื่อมาที่หอใบ
ไม่มีเหมือนกันนะครับ ผมภารกิจล้มเหลวอีกแล้วครับท่าน
มัน
อืม เห็นบ่นี่อันมากันนี่เดี๋ยวเอาไปยิงบักโป่ง
บักลำพอง
เออ เอาไปยิงบักโป่ง
ถ้ามันสุกก็กินได้เด้อ
แมน
มันสิเป็นหวานๆ
หน่วยดำๆ
เมื่อเดือนก่อนโน้นนะครับ
นี่เดี๋ยวที่นี่
นิวก็มาเก็บเห็ดตรงนี้ครับก็ได้เยอะอยู่ครับ
ใส่บ่
แต่ช่วงนี้น่าจะหมดหน้ามันแล้วนะครับ ก็เข้ามาเผื่อมันเกิดอีก แต่ก็ไม่มีแล้ว
เที่ยเห็นหน้าสุดนั้นเฮาสิลากไปมีแต่ใบใหญ่ๆ
ตามร่องนี้นะครับ ถ้ามันเกิดมันจะเกิดตามร่องนี้ครับ นี่ฮะ
หน่อไม้บ่มีก็สิพากัน
มันจะเป็นร่อง
เอ้ยเห็ดบ่มีก็สิพากันมาลักหน่อไม้เขาเจ้า
วันนี้ก็ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนจุดมุ่งหมายแล้วครับ
มีคนอยู่บ่ แนบใส่
เรามาเจอ
บ่มีดอก
กอไผ่ เราก็จะมาหาดูว่ามีหน่อไม้หรือเปล่า
เดินต่อมาสิ
อ๋อ พอมีอยู่นะฮะ โอ้ยหน่อเล็กๆขึ้นเกิดเต็มเลยนะฮะพี่น้อง
คนละพันธุ์เลย
นิวก็กำลังแซะนะฮะ
ตัดไปมัน
เป็นตาหวานเนาะ
ครับ
มีตกทุกบาท
นิวก็กำลังจัดการนะครับผม เราไม่ได้เห็ดนะครับ แต่วันนี้เราได้หน่อไม้ฮะ
ทางนี้บ่มีนิ้ว
บ่มีว่ะถ้าหนังมันบ่ซุ่ม
แต่ดูไปแล้ว น่าจะไม่มีรังต่อรังแตนนะฮะ
อืมบ่อยากมือบวมอีกเด้ นะฮะหน่อไม้โคตร
มันแข็งฮะ
แข็ง
นิวก็กำลังงัดหน่อไม้นะครับผม
เดี๋ยวซีนอละ
ก็ หน่อเล็กๆกำลังผุดขึ้นมาอีกหลายหน่ออยู่นะ
เดี๋ยวก็ค้ามหน่อยแต่มันบ่ดุ โอ้
ที่นี้
เมียนแล้วหอดนอหน่อยน้ำพุ่นหมอเย็น
ที่นี่ก็ไปได้ ใบยะนางมานะฮะ
อีกจะนั่ง
กินได้อยู่
บ่ทันได้หลายอยู่
มีอีกบ่
ตอนนี้เราก็จัดการเรียบร้อยแล้ว เราไปดูก่อถัดไปนะฮะ นี่ครับพี่นี่ก็ระหว่างเก็บหน่อไม้ไปก็เก็บใบย่านางไป
คุ้มสิตายมาป่า ได้ซุอย่าง
ชีพ
นอนหน่อยๆเต็มเลย
กำลังเกิดใหม่นะครับเพราะว่ามันได้ฝนนะฮะ
โอ้โหเป็นกำลังขึ้นเต็มเลย
อืม พุ่นทั้งบนก็ขึ้นเต็มอยู่นิ้วเออนั่นล่ะทั้งโตน่ะนอหนึ่ง
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นอนนี่พี่นี่
หาก็ได้อยู่บ่นี่คือต้อง
ให้เรามาจัดกัน
มันหน่อยปวด
เนาะ เฮาก็บ่ได้เอามีดใหญ่มาเนาะ
นี่ครับ
นี่สองนอ
ข้างในนะครับ นอนหนึ่ง
นี่สองนอนิ้ว
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมางัด นิ้วมาละ
ไป
นี่นี่นี่ นั่นนอนึง
อันนี้ผมถอย
แต่ว่าหมดเยอะ
หมด
หมดยังอ่ะ
หมดครับพี่น้อง
ตัวเจรจา
มดดำๆกัดไป
ทางนี้มีบ่
มันดูกอนี้นะครับ
พูดพูดนิ้วนิ้ว ทางนี้มีหลายอยู่
โอ้ยมดกัด
เออเออ อ่า
แล้วมันมีแต่ห้อยเขาหักเบิ่งแหน่บักหลายนั่น นี่นิ้วนอนนี่แบบงามเลย
อืม
แต่ว่าห้อยเขาเอาหลายอันหลายอยู่เด้
มีก็เป็นตะเขา
หักมาโหลด
แต่ว่า
นี่นอนหนึ่งอยู่ข้างใน อันนี้มันกำลัง
เอาอยู่บ่มันหน่อยโพด
บ่บ่
มันหน่อยโพด
นี่นิ้วนอนนี่แบบงามเลย หน่อไม้แบบนี้ต้องไปเผาแล้วก็เซียนนะ
อืม
มันเหนียวไป
มันไปเซียนแล้วก็แกงอ่ะหอมดี
อันนี้ฮักเอาลง ถาม หนีไปติดปากขาคน ปาดนอนนี่ถือใหม่ครับ
ตรงนี้ยุงเยอะนะครับผมทั้งยุงทั้งหมดเลยฮะ ตสู้ยุงเต็มเลยนะครับ
นี่ว่าเป็นแท่ง
ทางนี้บ่เห็นนิ้ว
ทางนู้นรกครับเราไปไม่ถึงครับ เลย สามกอ นี่ครับวิวสนามกอล์ฟนะครับ ที่เรามาหาป่าเห็ดนะฮะ
อันนี้ก็ใหญ่ๆมีไผไปเอา
แล้วออกมาจาก เก็บหน่อไม้นะครับเหลืออีกสามกอครับเราเข้าไปไม่ถึงเพราะว่ามันรกมากครับ มองเห็น สะพานมอเตอร์เวย์อยู่ จะเป็นมอเตอร์เวย์ผมไม่แน่ใจเป็นทางที่ตัดใหม่ครับจากมอเตอร์หมายเลขเจ็ดนะครับ
ร้านเราไปกินก็อยากเลย
ครับก็มาเจอมะขามอ่อนนะครับพี่นี่กำลังเก็บครับผม นี่ครับฝักมะขาม กำลังอ่อนเลย เอาไปทำน้ำจิ้มกินก็แซ่บเอาไปตำกินก็แซ่บอ่ะเนี่ย
หน่วยแบบใหญ่นึง
โอ้ฝักฝักยาวใหญ่เลย
อ๋อ
นะครับพี่นี่เก็บใหญ่เลยครับสนุกมือเลยฮะ กินกับปลาจ่อมเนาะพี่เนาะ
อุ้ยน้ำลายแตก
อัน
ปลาร้าจุ่มจวง
หั่นหอม
เมียนเมียน
ใส่ผงนัว
อุ้ย ผู้ใดอะน้ำลายแตกเด้อ สุดยอด
<laughs>
เฮ็ดแจ่วมาถานี่ อุ้ยเจนวยนั่นแม่ เฮ็ดยังไงยังสิได้นะอยู่เทิงนะ
พี่นี่ซาวเอาซาวแล้วนะฮะ นิวก็ข้ามไปทางโน้นแล้ว
ฮะ
มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อน มันอ่อนส่วนหน่วยใหญ่แฮง
เข้าไปทางไหน แต่เราไปดูฝั่งโน้นนะฮะ
หมูหอดเจ เอาหมวกมาไหมค่ะ
นี่ครับ
เออ
ผมใส่บักขาม
เราเจอบักขามครับ
มาเด้อเก็บมะขามอ่อนพี่น้อง
เจ
ถอดหมวกให้พี่นี่ก่อน
เอาหมวกมา
เฮ็ด เฮ็ดบ่มีก็ได้มะขามนี่แหละไปแต่งไปตำกินเนาะ
มะขามฝักใหญ่ๆมากเลยนะครับถ้าแก่ไปเอาไปไปแช่อิ่มก็ ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันฮะ บอกไปน้ำลายไหลไปมันสอ
อุ้ย นี่นี่เด้อ เอานี่เอานี่
นี่ฮะ เราเก็บมะขามสนุกอันใหญ่เลย แต่ฝักใหญ่ๆนะฮะฝักมันใหญ่ๆนะฮะ
มะขามอย่างนี้เหนียวดิ
เนียน
นะฮะ
เจเจมาหั่นเน่น
ป๊าด
หักมันเลยบ่
เป็นพวงเลย
ลาวิน
<laughs>
เฮ้ย
เอาไปแจกหมูกินน้ำ
คุณนะ มีแต่หน่วยงามๆ
มันได้มาล่ะ
นี่นะฮะ
มันได้ก็
บ่แก่เด้นี่กำลังดี
โอ้ยกำลังยำ จุดจาดจุดจาดเลยล่ะ อันนี้นี่ ถึงบ่นี่เอา
เดี๋ยว
ถึงบ่นี่เอาหน่อยนี่นะ
มืดแล้ว ไม่ไม่ก็ฝาก คลิปมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิวนำแหน่เด้อครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะครับได้ทั้ง หน่อไม้ได้ทั้งกระถินแล้วก็
เออ
เอ่อได้มะขามฝักใหญ่ๆกันเลยนะครับ แต่เราไม่ได้เห็ดเลยครับ เพราะว่าวันนี้ตามจริงแล้ว
นั่นแหละ
เราจะมาหาเห็ดกันเนาะ
มะขามมีแต่หน่วยใหญ่ ๆ
แต่ไม่ได้เห็ดนะฮะก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมเรานะครับ เราก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาพบกันใน
ครับ
คลิปต่อๆไปแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับ <chuckles>
<laughs>